สวัสดีครับ พีพีรถตู้นะครับผม วันนี้ส่งมอบรถตู้หนึ่งคันนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากลพบุรีนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวออกรถ ไหว้รถเรียบร้อย ไหว้แม่ย่านางเรียบร้อย พาคุณพ่อคุณแม่มา ก็ได้รถตู้นะครับ ไปวิ่งนักเรียนนะครับผม ไปใช้งานวิ่งโรงเรียน 07 นะครับ คันนี้ผมขออนุญาตปิดนะครับ ปิดการขายนะครับ ปี 07 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถ้าเป็นอาชีพข้าราชการนะครับ อนุมัติภายในวันเดียวนะครับผม วันเดียวอนุมัติได้เลย ขึ้นอยู่ที่อาชีพนะครับ ช้าเร็ว นานๆมีมาทีนะครับ ปีลึกๆ ปีต่ำอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยได้มีเข้ามานะครับผม เพราะว่าเราต้องดูสภาพเป็นพิเศษนะครับ ว่ามันโอเคไหม อย่างคันนี้สภาพสวยครับ ลูกค้าเห็นแล้วชอบเลย <coughs> ผมลงได้ 2 วันนะครับผม ก็วิ่งตรงมาจากลพบุรีเลยครับผม จัดไฟแนนซ์เรียบร้อยก็อนุมัติก็มารับรถเลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ไว้วางใจนะครับ พีพีรถตู้ ท่านไหนสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้นะครับ มาเลือกดูได้นะครับ หาปีไหนอยู่สอบถามมาได้นะครับ โทรมาได้ 0999177115 พีพีรถตู้นะครับ เปิดบริการทุกวัน ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ เคสนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผม ฟรีดาวน์ด้วยครับผม คันนี้ฟรีดาวน์ก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ ลูกค้า ก็เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ